วันนี้ เทพจรลงเท้า พาผมมาที่ ริมแม่น้ำเนรมิตสถานที่แห่งนี้ มีไม้ดอกไม้ใบ ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆนานา เป็นสวนที่สวยงามที่สุด กำลังเป็นที่นิยม ไอ้นี่มีอยู่มากมายเหลือเกินเราก็ไปดูว่า มีแห่งไหนบ้าง ที่สมควรที่จะ นำออกมาให้ได้เห็นกัน เพื่อได้เห็นรีสอร์ทต่างๆนานาและสภาพภูมิประเทศ นักท่องเที่ยวจากต่างชาติก็จะได้ เดินทางมาเที่ยว ที่เมืองไทยเหมือนอย่างเดิมนะครับ แต่ก็มี สถานที่พักอีกอย่างหนึ่ง เป็นสถานที่พักที่ไม่เหมือนกับโรงแรมใหญ่ๆเป็นเหมือนที่พักแบบส่วนตัว ดูแลกันอย่างใกล้ชิด แบบนั้นเราเรียกกันว่ารีสอร์ท รีสอร์ทนี่จะสูงกว่าโฮมสเตย์สักหน่อยหนึ่ง โฮมสเตย์นั้นเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็นหนุ่มเป็นสาว นั่นก็เหมาะสำหรับการไปท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์ พอสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง มีครอบครัวแล้ว มีงานการทำเป็นล่ำเป็นสัน มีเงินทองที่จะพอ ใช้จ่ายในการท่องเที่ยวได้ ก็มักจะมาหาสถานที่ท่องเที่ยว หาสถานที่พัก ที่ไม่แพงจนเกินไป นั่นก็คือ พวกรีสอร์ท ซึ่งใน บ้านเราเนี่ยนะครับ ตามจังหวัดที่มีภูมิประเทศสวยงามจะมีรีสอร์ทแบบนี้มากมายเหลือเกินมีรีสอร์ท ชั้นดีๆหลายแห่ง อย่างที่ผมกำลังนั่งอยู่เนี่ย ก็เป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำซึ่งนั่งใกล้ๆอยู่กับผมนี่
สวัสดีครับ
สวยงามมาก แล้วตอนหลังนี่เรามาเริ่มมาทำตั้งแต่เมื่อไหร่
คือแรกๆผมก็ปลูกเป็นบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านในล็อกโฮมนะฮะ
ใช่
ผมก็เลยได้ไอเดียว่าจะมาสร้าง ตึก2 ชั้นนะฮะ ชั้นละ6 ห้อง แล้วก็นอกชานเนี่ยสามารถจะมองเห็น
มองเห็นวิวไหม
ภูมิยิ่งพระอาทิตย์ตกนะ
โอ้สวย
สวยมาก จะเห็นพระอาทิตย์ตก
อ้าว
รับเขาเลยนะ
การนี้นอกจากมี เรือนที่เป็นกระท่อมปีกไม้
ครับ
3ห้องนอนไหม
3ห้องนอนครับ
แล้วก็มีเรือนทรงไทย
บ้าน 3 ห้องนอน3 ห้องนอนเหมือนกัน
3 ห้องนอนเหมือนกัน แล้วก็มีที่ตรงนี้
12ห้อง
12ห้องรวมทั้งหมดก็ประมาณสักแหละ
18 ห้อง
18ห้อง แล้วคนที่จะมาเที่ยวเนี่ย สมมุติว่าเป็นคนต่างชาติ
ครับ
เป็นฝรั่ง
ครับ
เขามากันเป็นครอบครัว
ครับ
แล้วก็เขาไม่ได้มากับแพ็กเกจทัวร์
ครับ
เขาสามารถที่จะมาติดต่อแล้วก็พักเรียกว่า เช่าเหมากันเลย
ได้ฮะ
ตอนนี้เป็น สภาพอากาศที่ น่าไปเที่ยว
ครับ
เรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม แล้วก็มีการบริการที่ดี ก็เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เอาเงินมาใช้ในเมืองไทย จะทำให้เศรษฐกิจของเรารุ่งเรืองเหมือนอย่างแต่ก่อนครับ ท่านก็ได้ฟังมาจนจบแล้วผมก็ขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ